สวัสดีค่ะกระแตนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูกันเลยว่ารถครอบครัวคันไหนนะคะ ที่น่าใช้ช่วงปลายปีนี้ นี่เลยคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 7 ที่นั่งราคาประหยัดแถมขับสบายเลย คันนี้นะคะจะเป็นตัวปี 2016 นะคะ ราคาเพียง 729,000 แล้วแถมนะคะ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ มาให้ด้วยวันนี้ ต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูและว่าออปชั่นตัวรถนะคะ และโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง มากันเลยค่ะกับบอดี้ตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Pajero ที่เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นตัวโฉมใหม่แล้วตัดมาด้วยโครเมียมนะคะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นตัวไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะคันนี้ และที่สำคัญนะคะ ตัวด้านข้างรถนะคะ คันนี้นะคะมี central lock มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้ด้วย แถมคันนี้นะคะ มีกล้องรอบคันมาให้อีก มาเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง มาในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ที่บอกว่าคันนี้นะคะเป็นรถ SUV ด้านหลังนะคะ จะมีตัวเบาะมาให้นะคะ ตัวเบาะตัวนี้นะคะสามารถพับได้เลยสำหรับใครนะคะที่อยากขนของอะ แต่ถ้าจะพับให้พื้นเสมอนะคะ จะต้องพับเบาะคู่หน้าด้วย คันนี้นะคะเหมาะสำหรับแคมปิ้งนะคะ และครอบครัวสำหรับใครที่มีตัวเล็กนะคะ หรือ baby นะคะ ก็สามารถเอารถเข็นนะคะ หรืออุปกรณ์สัมภาระนะคะ วางด้านหลังได้เลยมาเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันต่อว่ามีอะไรดีและออปชั่นเยอะแค่ไหน มาในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะ มี cruise control มาให้แถมมี paddle shift มาให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะมี central lock และกระจกไฟฟ้า และตัวนี้เลยนะคะจะเป็นตัวเครื่องเล่น CD นะคะ ตัวแอร์นะคะจะเป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ก็ออโต้นะคะ ตัวเบรกมือจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะมีช่องเก็บสัมภาระให้ด้วยคันนี้ ตัวเบาะนะคะจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยคันนี้มา เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อ แล้วมาในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวจอทีวีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่น DVD มาให้ และคันนี้นะคะจะมีตัวแอร์ลาวนะคะ มาให้ที่ด้านหลังนะคะ ทั้งตัวตอนกลางและตอนหลังท้ายนะคะ คันนี้นะอย่างที่บอกว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ เนี่ยมันนั่งสบายจริงๆนะ นอนยังได้อะและเนี่ยรู้ปะว่ามาจากคลิปเนี้ยนะ เอาไปเลยนะ ช่วยผ่อนสูงสุด 2 ปีหรือดอกเบี้ย 0% นะคะ นาน 2 ปีเช่นเดียวกัน มาจากคลิปนี้คือจุกๆ และพิเศษกว่านั้นอย่าบอกใครนะ คันนี้ถ้ามาจากคลิปนี้นะ เอาไปเลยส่วนลด 60,000 บาท ต้องมาหากระแตเท่านั้นนะ ถ้าสนใจคันนี้นะ โทรมาเลยที่เบอร์ 094559455 ติดต่อกระแตโดยตรงนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยนะ
เอาทำไมอะ
จุก
จุกอะไร
โปรมันเยอะเกินมันจุกไปไม่ไหว
โปรอะไรวะ
ทั้งส่วนลดทั้งดอกเบี้ยทั้งช่วยผ่อน ใครจะไปรับไหว
จุกขนาดนี้ก็พักไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวนอนละไปปิดประตูให้ด้วยนะ